สวัสดีครับเฮียนึกราชดำเนินมาแล้ว สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ เวลา สิบแปด นาฬิกาคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ คู่มวยอาจมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทงกระทันหันได้นะครับหรือท่านใดอยากจะได้ข้อมูลมวยดีๆอยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด หรือเพิ่มเพื่อนในไลน์มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด ท่านจะไม่พลาดการ อัปเดตคู่มวยในแต่ละวันแล้วก็จะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะไปกันที่คู่ที่สองเลยนะครับระหว่างเจ้ายิ้มสยามทอเทพสุนกวน สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมวยมาแล้ว หกสิบ ครั้งน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้ายิ้มสยามก็ชนะทีโอยกที่สาม เจ้ารุ่ง สามบี ก๋วยบางคอแหลมชนะทีโอยกที่สี่ดาวอังคารเล็กสอสิริธรรมแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าตวงพลอยพานทองยิมคู่ชกของเจ้า ยิ้มสยามก็คือเจ้าวราพลศูนย์กีฬากุดฉิมหรือชื่อเดิมคือเจ้าด่วนแปดแปด ยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยไปแล้วห้าสิบครั้งน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบกิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าวรพลก็แพ้คะแนนเพชรมงคลอึ่งอุบลชนะทีโอยกที่สองน่ารักกอวุฒิชัยแล้วก็แพ้ทีโอยกที่สอง โฮมุระอาเบะที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมยิ้มสยามก็ฝีมือหมัดศอกสวนแรงหัวจิตหัวใจดีกล้าแลกกล้าสวนส่วนเจ้าวรพลก็เพศเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะย่างแต่ว่าเป็นมวยที่ว่าโดนหนักๆไม่ค่อยเอานะปลายๆเนี่ยมียุบมีย่นโดนและมีเจ็บตลอดนะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงไว้ที่เจ้ายิ้มสยามนะครับแล้วก็มาต่อนี่คู่ที่สามนะครับระหว่างเจ้าสิงห์พยัคฆ์ ลูกเจ้าแม่ไซทอง ยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมวยมาแล้วเจ็ดสิบครั้งน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าสิงห์พยัคฆ์ก็แพ้คะแนนเจ้าชาละวันหยกขาวมวยไทยแพ้คะแนนเจ้าชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองแล้วก็แพ้โยยกที่สามรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตาคู่ชกของเจ้าสิงห์พยัคฆ์ก็คือเจ้าสัตวัฒน์อวัฒนาก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องปั้มรัดฟัดเตฟอร์มล่าสุดของเจ้าสัตวัฒน์แพ้คะแนนเลิศศิราจิตเมืองนนท์ชนะโยยกที่สี่อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าหยกมรกตผาโดอยุธยาคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมสิงห์พยัคฆ์นี่กลับมาหายใจไว้แล้ว หลังจากห่างหายไปนานนะเพื่อเป็นมวยเพศซ้ายฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอก หน้าเสือตัวเงินดีส่วนเจ้าสัตวัฒน์ก็เป็นมวยประเภท จังหวะฝีมือ เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่าทรงมวยนี่ติดทรงถอยไปหน่อยนะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงให้เจ้าสิงห์พยัคฆ์แล้วก็มาต่อที่คู่ที่สี่นะครับธีรพงษ์ดับทิศบังลักษ์ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนเป็นนักชกจากจังหวัดกรุงเทพชกมวยไปแล้ว แปดสิบ ครั้งน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเก้า กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าธีรพงษ์ก็ชนะคะแนนเจ้าเจริญสุขบุญลานนามวยไทยแพ้โยยกที่หนึ่งกุมารดอยเพชรนีคาเดมี่แล้วก็แพ้โยยกที่สี่เหนือพยัคฆ์วอสังมภัยที่จังหวัดอยุธยา คู่ชกของเจ้าธีรพงศ์ก็คือเจ้ารักประมวลหอจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ หรือชื่อเดิมคือเจ้าเพชรบึงกาฬน่ะ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬชกมวยแล้วร้อยครั้งน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเก้า กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้ารักประมวลก็แพ้กัปตันทีม สิทธิ์ไทยแลนด์แพ้เดียวยกที่สาม สามสิบ ล้านทีเค boxing ล่าสุดก็แพ้คะแนนเจ้าสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนิน คู่นี้เกมการชกธีรพงษ์นี่ห่างหายไปนานหลังจากแพ้น็อกเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็กลับไปทำร่างกายมาใหม่ รูปร่างช่วงชกดีฝีมือนะครับต่อยระดับเจ้าเจริญสุขชนะเจริญสุขแบบขาดลอย ส่วนรักประมวลก็กลับหายใจไว้ หนึ่งครั้งนะครับล่าสุดก็แพ้สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองรักประมวลก็ ฝีมือครบเครื่องดักเตะดักทางเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกคู่นี้นะครับ ธีรพงษ์ดีกว่านะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงที่เจ้าธีรพงษ์นะครับแล้วก็มาถึงในช่วงทีเด็ดติดดาวนะครับ คู่ที่สองนี่นะครับ ชอบไปที่เจ้า ยิ้มสยามคู่ที่สามชอบไปเจ้าสิงห์พยัคฆ์แล้วก็คู่เอกรอบแรกนะช่อง ทู ฟอร์ ยู ชอบไปเจ้าธีรพงษ์นะครับอย่าลืมนะครับ อยากจะได้ข้อมูลมาดีๆอยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะท่านจะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเราในทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ